สุปฏิปันโน ภวังโหนติ ผู้ประพฤติดีเป็นผู้เจริญ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านกลางด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านกลางก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม บนเนื้อที่ สิบสอง ไร่ เปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรกในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โดยมีนายจวนสะอาดเมืองเป็นครูใหญ่คนแรก เดิมชื่อโรงเรียนประชาบาลบ้านขอนยางขวาง ตำบลท่าแดง อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ แต่ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นโรงเรียนบ้านกลางเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย และได้รับการโอนย้ายจากอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ มาเป็นอำเภอหนองไผ่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยมีนายรัฐสิทธิ์เบ้าอาสาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และมีรองผู้อำนวยการโรงเรียนคือนางสาวจุรีรัตน์เกตนิน ปรัชญา สุปฏิปันโนภวังโหติ ผู้ประพฤติดีเป็นผู้เจริญ คำขวัญ เด่นคุณธรรม นำความรู้สู่ชุมชน อัตลักษณ์ วัฒนธรรมไทย ยิ้มไหว้ทักทายกัน สีประจำโรงเรียน น้ำเงินเหลือง อักษรย่อ บก.ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านกลางมีจำนวนบุคลากรทั้งหมด ยี่สิบสอง คน แบ่งเป็น ข้าราชการ สิบเจ็ด คน อัตราจ้าง หนึ่ง คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน ธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน และนักศึกษาฝึกสอน หนึ่ง คนจำนวนนักเรียน สามร้อยสี่สิบห้า คน แบ่งเป็นชาย หนึ่งร้อยแปดสิบสาม คน หญิง หนึ่งร้อยหกสิบสอง คน จากการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในรอบ สาม ปีที่ผ่านมา ทั้งการศึกษาประถมวัย และการศึกษาระดับขั้นพื้นฐานของโรงเรียนบ้านกลาง ได้สรุปและตกผลึกออกมาเป็นนวัตกรรมการบริหารสถานศึกษาที่มีชื่อว่า บ้านกลาง หก จี Plus Model ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ B Best Team โรงเรียนบ้านกลางมีบุคลากรในโรงเรียนที่ทำงานร่วมกันเป็นทีม และมีเครือข่ายภายนอกโรงเรียนที่มีทั้งผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่น ผู้ปกครอง และชาวบ้านตำบลวังท่าดี ที่เป็นที่ปรึกษา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และช่วยเหลือสนับสนุนในทุกๆด้าน ดังค่านิยมองค์กรคือ ดูแลนักเรียนดุจบุตรหลาน ดูแลเพื่อนร่วมงานดั่งญาติมิตร ดูแลปกครองกันตามหลักธรรมาภิบาล K Knowledge โรงเรียนบ้านกลางเป็นองค์กรแห่งองค์ความรู้ที่ทันสมัย ก้าวทันเทคโนโลยี เน้นสมรรถนะและทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยพัฒนาผู้บริหารให้มีภาวะผู้นำทางวิชาการ มีแผนพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาสู่ครูมืออาชีพ และมีการใช้กระบวนการ พี แอล ซี บูรณาการกับการนิเทศติดตามภายในอย่างเป็นระบบ นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้มีกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ให้เปิดกว้างระหว่างครู ผู้บริหาร นักเรียน และผู้ปกครอง โดยได้เชิญกลุ่มแม่บ้านกลุ่มโคกหนองนา มาให้ความรู้แก่ครู นักเรียน ผู้บริหาร เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน S SWOT Analysis โรงเรียนบ้านกลางได้มีการวิเคราะห์องค์กรภายใน เช่น คณะครู นักเรียน ข้อมูลจากภายนอก เช่น คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำท้องถิ่น เพื่อให้ทราบถึงบริบทของโรงเรียน หาจุดเด่นจุดด้อย โอกาส อุปสรรค นำข้อมูลมาวิเคราะห์ เพื่อให้ได้บริบทของโรงเรียน นำมาผนวกกับนโยบายและจุดเน้นของส่วนกลาง และมีการนำข้อเสนอแนะของคณะกรรมการประเมินภายนอกรอบที่สี่ มารวบรวมเป็นแนวทางจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา ซึ่งปัจจุบันโรงเรียนใช้แผนพัฒนาการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษามาโดยตลอด โดยแผนปฏิบัติการปัจจุบันเน้นแนวทางในการบริหารจัดการสถานศึกษา ซึ่งจะแสดงผลการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา หก จี พลัส ดังนี้ จี หนึ่ง Good Student นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง และอยู่ร่วมในสังคมได้อย่างมีความสุข จี สอง Good Teacher ครูดีมีองค์ความรู้ที่ทันสมัย ก้าวไกลเทคโนโลยี พัฒนาตนเองสู่ครูผู้เชี่ยวชาญ ด้านการจัดการเรียนรู้ จี สาม Good Director ผู้บริหารดี เป็นผู้นำทางวิชาการ ก้าวนำสื่อและเทคโนโลยี จี สี่ Good Classroom ห้องเรียนดี มีคุณภาพ มีความปลอดภัย จี ห้า Good Governance โรงเรียนบริหารจัดการที่ดี ยึดหลักธรรมาภิบาล เน้นการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน จี หก Good School โรงเรียนดี มีมาตรฐานคุณภาพ จากการดำเนินการด้านนวัตกรรมการบริหารงาน บ้านกลาง หก จี พลัส โมเดล ทำให้เกิดการพัฒนาและเป็นแบบอย่างที่ดีของโรงเรียนบ้านกลางดังนี้ หนึ่ง Best Practice โครงงานข้าวสีสวย สอง Best Practice การส่งเสริมพัฒนาการด้านการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก โดยการจัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ สาม Best Practice การส่งเสริมพัฒนาการด้านการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก การฉีกตัดปะกระดาษ สี่ Best Practice การส่งเสริมทักษะอาชีพของผู้เรียนสู่การยกระดับทักษะชีวิตที่ยั่งยืน ห้า Best Practice การแก้ไขปัญหาผู้เรียนที่มีภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss ด้านการอ่านโดยใช้แบบฝึกทักษะและแนวคิด Active Learning หก Best Practice โรงเรียนคุณธรรมประจำชั้นเรียน โรงเรียนบ้านกลางมุ่งพัฒนาผู้เรียนทุกคน ซึ่งเป็นกำลังของชาติ ให้เป็นมนุษย์ที่มีความสมดุลทั้งด้านร่างกาย ความรู้ คุณธรรม มีจิตสำนึกในความเป็นพลเมืองไทย และเป็นพลเมืองโลก ยึดมั่นในการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ คิด ริเริ่ม และสร้างสรรค์นวัตกรรม มีความรู้ มีทักษะ มีสมรรถนะตามหลักสูตร และคุณลักษณะของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีความสามารถในการพึ่งพาตนเอง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง